คำว่า I can สำคัญกว่า IQ สำหรับวันนี้นะคะ แพรรินก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่โครงการของแพรรินและครอบครัวนะคะ โครงการนิราวิวฟอร์เต้แล้วก็โครงการนิราวิววิลเลจพลัส 2 โครงการนี้ได้รับรางวัลอสังหาดีเด่นระดับนานาชาติที่ FIABCI Thailand Award 2023 ค่ะ ว่าแต่อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้แพรรินแล้วก็ครอบครัวนะคะ สามารถบริหารโครงการจนสำเร็จได้แบบนี้นะคะ วันนี้แพรรินเลยเอากลยุทธ์เก้าอี้ 4 ขามาฝากค่ะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนเพจของแพรรินนะคะ ประสบความสำเร็จในการสร้างบ้านขายแบบที่แพรรินประสบความสำเร็จทุกวันนี้ค่ะ
กลยุทธ์ 4 ขาที่ว่านี้นะคะ ก็คือกลยุทธ์ที่ทุกท่านต้องมีเลย ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการบริหารการเงินค่ะ เพราะว่าอสังหานั้นเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ใช้เงินทุนเยอะค่ะ เราจะต้องบริหารการเงินแล้วก็สภาพคล่อง แล้วก็ดูแลเรื่องของต้นทุนให้ดี ไม่งั้นเราอาจจะตกม้าตายได้ค่ะ เรื่องที่2ค่ะ คือการดึงลูกค้าเข้ามานะคะ ก็คือเรื่องของการบริหารการตลาดค่ะ แล้วก็เรื่องของการทำแบรนด์ผสมไปด้วย และเรื่องข้อที่3ค่ะ เรื่องของการบริหารการก่อสร้าง การจะวางแผนการก่อสร้างแบ่งเฟสอย่างไร การบริหารต้นทุนการก่อสร้างให้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ แล้วก็สร้างอย่างไรให้เสร็จตามเวลาที่เรากำหนด และข้อ4จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการประสบความสำเร็จใดๆนั้น เราไม่สามารถอาศัยตัวเราคนเดียวค่ะ แต่เราจะต้องรู้จักสร้างทีมนะคะ เพราะ ความสำเร็จขององค์กรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผลรวมของความสามารถของพนักงานในทีมหรือองค์กรนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ 4 ปัจจัยในการประสบความสำเร็จกลยุทธ์เก้าอี้ 4 ขา ที่ทำให้แพรรินและครอบครัวสามารถบริหารโครงการจนสามารถประสบความสำเร็จได้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่ต้องการเรียนรู้เรื่องของการสร้างบ้านขาย ก็สามารถมาเจอแพรรินได้ที่สถาบันสอนอสังหาเอฟด้าค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักพัฒนาอสังหารุ่นใหม่ ให้ประสบความสำเร็จตามกันมานะคะ แล้วไว้พบกันที่ความสำเร็จค่ะ